มาเริ่มกันที่โชว์แรกครับ พบกับแพรวา วี สอง และแอน วี สิบสอง ครับ
I've been so many places in my life and time. I sung a lot of songs and make some bad rhyme. I acted all my love and senses with ten thousand people watching. Well, but we're alone now. I'm singing a song to you.
I know your image of me is what I hope to be. I treated you unkindly, but darling, can't you see? There's no one more important to me. Baby, can you see through me? We're alone now, and I'm singing a song to you.
You taught me just a secret of control with the heart they not stay. You come out in front, and I was hiding.
But now I'm so much better, and if my words don't come together, listen to the melody, 'cause my love is in the hiding.
I love you in no place that no non special time.
I love you for my life. You are a friend of mine.
And when my life is over, remember when we were together.
Together,
We were alone, and I was singing this song for you. This song is for you.
This song, this song,
This song is for you.
This song, this song, this song is for you. This song, this song,
This song is for you. You, you,
you.
You, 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 you. I love you in no place.
On a special time. I love you for my life. Yeah. You are the friend I, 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 I. And when my life is over, remember when we were together. We were alone, and I was singing this song for you. Yeah, singing this song to you. Yeah, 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 singing this song. Oh yeah, I'm singing this song. I was singing this song for you.
แพรวา วี สอง และแอน วี สิบสอง ครับ ขอเชิญคุณแมวครับ
ครับสวัสดีครับน้องทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ
คือโจทย์เพลงนี้เนี่ยค่อนข้างยากตรงที่ เวลาเราร้องเพลงของวิทนีย์ฮิวสตันเนี่ยการเอื้อนของเขาโดยเฉพาะท้ายประโยคท้ายคำต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่เขาทำเราก็ควรจะทำให้เป็นตัวของตัวเองแต่ในนี้เนี่ยพี่เข้าใจว่ามันยากเพราะว่าการที่เราจะเอาวัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยการร้องในสไตล์แบบนี้เนี่ยแล้วมา improvise เป็นของเราเนี่ยมันทำยาก พี่ถือว่ายังทำได้ไม่ดีพอนะครับ เราอาจจะติดตรงที่เราจะพยายาม entertain ไปหน่อยเลยเลยเลยลืมใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปเราพยายามก๊อปปี้เขามากเกินไปเลยทำให้พลาดตรงนี้นะครับผมฝากไว้
ขอบคุณค่ะ
คุณตาทาครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
เอ้ย คือเวลาเราร้องเพลงที่เป็นเพลงของคนผิวดำมากๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องเขาจะใช้คำว่า riffing ก็คือ เวลาเราเอื้อนเยอะๆเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยมันเราไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้อง riffing แบบเขา เรามาทำให้เป็นแบบตัวของตัวเองก็ได้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ร้องให้ง่ายขึ้น แต่กลายเป็นว่าอาทิตย์เนี่ยหนูไป copy ให้มันเป็นแบบของ Whitney Houston เลย ซึ่งพี่ไม่แนะนำ มันเลยกลายเป็นว่าเวลาหนูทำไม่ได้เนี่ย มันกลายเป็นร้องเพี้ยน แล้วมันก็ออกมาไม่ค่อยดี พี่ว่าออกอาทิตย์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้พี่พูดตรงๆนะจ๊ะ แล้วก็ เลยเป็นกังวล หน้าก็เป็นกังวล เดินไปเดินมา คือมันมันมันก็เลยเพี้ยน แล้วก็เป็นกังวลทั้งคู่ใช่ไหมหนูเป็นดูกันเป็นกังวลกันมาก แต่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ อืม
ค่ะ
พี่ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับแอนและก็แพรวานะครับ เอ่อเพลงนี้ยากนะครับจากต้นฉบับนี้นะครับ พี่เห็นในความพยายาม ทั้งสองคนได้พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าเนื่องด้วย เออมันเป็นสไตล์ของเขาอ่ะมันเป็นสไตล์แบบ vocal run ที่มันจะต้อง run ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการคือจริงๆแล้วเวลาทำอย่างเงี้ยมันต้องรู้แกนหลักของเมโลดี้ก่อนนะครับแล้วเราถึงจะเลื้อยไปตามพวกนี้ได้แต่ทีนี้เราได้แกะจากต้นฉบับที่เป็นแบบนี้ก็ต้องเห็นใจจริงๆอาจจะต้องพยายามถามหาต้นฉบับแท้ๆแล้วเราค่อยมาปรับปรุงให้เข้ากับตัวเราอันนี้เป็นทางแก้นะครับ เพลงนี้ตีความพี่ก็รู้สึกว่าตีความไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนื่องจากการแสดงที่มีกังวลด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของเอ่อ เนื้อหามันคือง้อเขาอ่ะมันคือคือเรามาง้อเขาแต่ว่าทั้งสองคนจะค่อนข้างดุไปนะครับ ไม่กลับแน่ๆเลยนะคนรักไม่กลับแน่โอเคก็ก็ชื่นชมในความพยายามนะครับขอให้สู้ๆอย่างนี้ต่อไปโชคดีครับ
ขอบคุณครับ ขอกำลังใจให้กับ วี สอง และ วี สิบสอง